นี้ทางเดินขึ้น ภูเก็บตะวันนะครับ ที่ม่อนแจ่ม สองข้างทางก็เต็มไปด้วย เด็กๆนะครับ ตัวน้อยน่ารัก อันนี้เด็กน้อย <laughs> บ๊ายบายหน่อยแล้วบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายน่ารักจังเลยครับ ภูเก็บตะวัน โอ้บ๊ายบายหน่อยนะบ๊ายบาย ขึ้นภูกัน 20 กิโลเมตรเอ้ย 20 เมตร เขาบอกนะ 20 เมตรขึ้นไปถึง โกหกหรือเปล่า ถึงหรือยัง มาแล้ว เช่าชุดถ่ายรูป 50 บาท เช่ากันไหมครับ ภูเก็บ ตะวันทางเข้า อยู่แถวนี้นะครับ มีค่าบำรุงสถานที่ 50 บาท บำรุงหน่อยครับ เราเดินทางกันต่อนะครับ ดอกมะกะเร็ด โอ้โห ท่านผู้ชมจะได้พบกับวิวนะครับ ว้าว ทางซ้าย มาแล้วครับ โอ้โห
ก็วิวว้าวจริงๆนะครับ แต่ว่าสังเกตได้ว่าต้นไม้เนี่ยยังไม่ทันได้ปลูกนะครับ
Welcome ม่อนแจ่ม Viewpoint Skywalk อะไรเนี่ย ม่อนลอง
ก็เป็นช่วงปลายฝนนะครับ ต้นหนาวยังไม่ได้เข้าสู่หน้าหนาวอย่างเป็นทางการนะครับ
โอ้โห สวยงามครับ
ท่านผู้ชมนะครับ ก็จะเห็นว่า จะมีแต่วิวสูงๆ แล้วก็ได้สัมผัสกับอากาศเย็นแค่นั้นนะครับ เราสังเกตว่าต้นไม้นะครับ ชาวไร่ชาวดอยนะครับ ก็เพิ่งปลูกต้นไม้ต่างๆนะครับ
Welcome
ต้นไม้ยังไม่ได้ออกดอกออกผลให้สวยงามนะครับ
ได้แล้ว ไม่ไงอุ้ม
ก็อาจจะถือได้ว่าเป็นช่วง low season พอดีนั่นเองนะครับ
อากาศเย็นมากครับตอนนี้ ไม่ค่อยมีหมอก ไม่ค่อยเห็นหมอก แต่รู้สึกเย็น น่าจะไม่เกิน 20 องศานะครับ
แต่ที่เป็น VIP สุดๆนั่นคือครับนักท่องเที่ยวน้อยมากเพราะผู้คนส่วนใหญ่นะครับจะไปฝั่งม่อนแจ่มนะครับภูเก็บตะวันเลยยังไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมานะครับ
จุดตรงนี้ไม่ค่อยมีคนนะครับ
คนน้อยมากนะครับ แต่วิวสวยสุดๆ ได้ location ที่เป็นกันเองสุดๆนะครับ ถ่ายรูปตั้งกล้องจะถ่ายได้นานแค่ไหนก็ได้นะครับ สำหรับ ปลายตุลานะครับ ปลายฝนนะครับ สังเกตว่าระหว่างทางนะครับ พื้นดินจะแฉะนะครับ แล้วก็เต็มไปด้วยการเพิ่งเริ่มปลูกต้นไม้ต้นสตรอเบอรี่ต่างๆของชาวสวน
แล้วเขาใช้อะไรเก็บตะวัน นุ่ม เขาใช้อะไรเก็บตะวัน
ก็ชาวสวนชาวดอยนะครับ ก็เพิ่งเริ่มต้น ทำผลผลิตนะครับ เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวเข้าสู่หน้าหนาวช่วงเดือนธันวามกรานั่นเองนะครับ
ภูเก็บตะวันตอนนี้ 5:25 ครับ มีแสงแดดอ่อนๆ แต่อากาศที่นี่เย็นมากเลยตอนนี้นะครับ ประมาณกี่องศาได้นุ่ม
20ได้19 20
ประมาณ 19-20 องศานะครับ
แสงแดดยามเย็น อากาศดีมาก
อันนี้เป็น เรียกว่าอะไรนะ สูง นะครับ
ภูเก็บตะวัน
ณบรรยากาศเวลานั้นก็
เราหมุนเราหมุน
ถือว่าเย็นนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ชอบอากาศหนาวสักเท่าไหร่นะครับ เย็นกำลังพอเหมาะพอควรนะครับ
360 องศาหมุนไป
จะสังเกตว่า
ไม่อุ้มไม่หมุน
เราแพนกล้องไปรอบๆนะครับ
หมุนทันไหม หมุนไม่ทันแพนอีกแพนหมุน
จะไม่มี ผู้คนนักท่องเที่ยวเลยนะครับ
ตาลายใช่ไหมครับ ตาลายเลยตอนนี้คนไทยก็ตาลาย อะไรผาเก็บตะวันเหรอ
อืม อืม
เฮ้ย
ภูเก็ต
ภูเก็บตะวันม่อนแจ่ม บ๊ายบาย
ถ้าเป็นผาเก็บตะวันก็คงจะเป็นอีกที่หนึ่งนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ เป็นการเดินทางของ AB นะครับ ก็ขอล่ำลาไปก่อนนะครับ ปลายฝนต้นหนาวนะครับ ผู้คนน้อยนะครับ อากาศชื้นเย็นนะครับกำลังพอเหมาะพอดีนะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ ใน ทริปหน้าแล้วก็การรีวิวที่พักนะครับ สวัสดีครับ